ยน่ากินมาก คิดถึงทุกคนเลย ให้ทุกคนได้กินเลย ทุกคนจ๋า ว้า เล่เข้ามา กิ่งนี้ก็ประมาณห้ากิโลได้มั้งเนี่ยเนี่ยกิ่งเนี่ย ไป นี่ปะไปเก็บเชอรี่กับแม่แล้วปะ ไปแล้วปะ เอามากินนู่นนะไปไปเก็บเชอรี่แล้ว ดกเต็มต้นอยู่โน่นฝนจะตกมาไปเก็บช่วยแม่แล้ว สวัสดีค่ะทุกคน ดูเชอรี่ กิ่งนี้จากที่คุณเห็นเอาให้ดู นี่ ตอนนั้นอะมันยังแบบว่าไม่แดงมากเลยเนาะแบบเป็นเหลืองๆนี่ทุกคนสุกเข้มแบบอือปะเราไปเก็บกันค่ะ โอ้ยลมพัดก็ขออภัยหน่อยนะคะ ทุกคนดู ผลมันโอ้ยแบบถ้าฝนตกมาเนี่ยมันจะแตกนะแบบโอ้โหสีเข้มเลย ทุกคนจ๋า นี่ดูด้านนี้ ดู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  ดูดูดู สีแดงเข้ม โอ้แบบนี้แหละหวานอร่อย อืม อืม อร่อย อืม เหมือนฝนจะตกมาเลย ทุกคน มาเก็บช่วยหน่อยแล้ว มาเก็บช่วยคุณเองหน่อย ฝนมันจะมาเลยทุกคนจ๋าแป๊ะๆมา โอ้ย โอ้หล่นอุ้ย ดูลูกแคมหวานอร่อยเลย ทุกคนจ๋าอยากยื่นให้จังเลย อยากยื่นให้จังเลย <laughs> อยู่ไกลกันจังเลยเนาะ มาเก็บด้วยกันแล้วนู่นนะโอ้ยดกมากเลย เก็บไปเมื่อกี้หมดแล้วนะคะเพราะปู่กินหมดเกลี้ยงเลยนะคะ ตะกร้าหนึ่งแล้วก็ฝากเพื่อน เอาไปฝากเพื่อนบ้านสองตะกร้า ดูความดก นะ ยังไงจะเก็บคนเดียวหมดดูนะทุกคน นู่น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  นู่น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  ปลูกมันไม่ได้ฉีดยาเนาะมันก็จะมีหนอนอยู่บ้างนะทุกคน แต่ว่าเราต้องรีบเก็บถ้ามันสุกแบบนี้แล้วนะคะ ก็ถ้าฝนยังไม่ตกเท่าไหร่มันก็ยังไม่ลามเนี่ย ดูเต็มเลย พูดไปโม้ไป ทุกคนจ้ะ ดูพวงนี้มา มามามาอุ้ยรับไปเลย ขอบคุณที่ติดตาม T Ning มาตลอดนะทุกคนคงจะได้ชมคลิปเอ่อเก็บเชอรี่กันแบบตลอดเวลาเลย ขอบคุณมากมายอยากยื่นให้คนละกิโลไปเลยไป ขอบคุณขอบคุณมาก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 ๆเลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลย <laughs> ตอนนี้ปีนอยู่บนบันได ขอบคุณแบบการติดตามตั้งแต่คนยังยังผอมๆ <laughs> ตอนนี้ก็อ้วนขึ้นนะคะ ก็ พาเก็บผลไม้ตลอดนะก็หวังว่าทุกคนจะชอบเนาะมันเป็นอะไรที่ความสุขตามธรรมชาติเนาะทุกคนใช้ชีวิตแบบ คุณเองชอบแบบนี้มากๆเลย แล้วก็ได้มาอยู่แบบนี้กับสวนแล้วก็กับผลไม้เนาะ <laughs> ไม่ใช่ผลไม้ไทย แต่ว่าเราไม่เคยเห็นไม่เคยเอ่อกินเนาะเชอรี่ก็ไม่เคยกินเอ่อตั้งแต่อยู่ไทยเนาะก็ได้มาแบบอู้มีต้นที่บ้านก็มันก็แบบเป็นอะไรที่โอ้ยมีความสุข ทุกคนจ้า เปิดวาบดู ดูความสวยมันสวยผมสวยมากเลยนะ อ๋ออยากให้มาเก็บมาเก็บด้วยกันนะคะนี่มา นั่นน่ะสีเข้มอร่อย พันธุ์นี้ที่ส่งไปขายที่ไทยนั่นแหละสีเข้มๆนะคะ มันเป็นเชอร์รี่พันธุ์หวานเนาะ ดูมันเลื่อมแบบเงาวับ อุ้ยมันแดงแดงน่ากินด้วย ว้า เล่เข้ามากิ่งนี้ก็ประมาณห้ากิโลได้มั้งเนี่ยเนี่ยกิ่งเนี้ยทั้งกิ่งทุกคนจ้ะ ดูอุ้ย เก็บได้ไปหนึ่งตะกร้าแล้วทุกคนจ้ะลงมาตรงนี้ ตอนเมื่อกี้ไปนู่นเลยนะนู่นนู่นนู่นมันถือกล้องไม่ได้เนาะลงมาข้างล่างดีกว่าพาทุกคนเก็บข้างล่าง โอ้ยมันต้องดึงแบบนี้นะถ้าดึงขั้วตรงนี้นะคะมันจะเป็นขั้วดอกของปีหน้าเนาะ มันก็ต้องค่อยๆเก็บเนี่ยทุกคนดู โอ้ยสีสวยจังเลย สีสวยจังเลย มือข้างหนึ่งก็ถือกล้องทุกคนจ้ะ อยากให้ทุกคนเก็บด้วยกัน เอ้ย มามาเป็นตากล้องให้แน่ มาเก็บให้แน่คุณเองจะถ่ายเอานู่นนะโอ้ยดกมากเลยนะ ในช่างอยู่ไหนเนี่ย ในช่างนี่ปลูกเฉยๆนะไม่มา ไม่มาเก็บเลยกว่าจะกินต้องเอาใส่ปากนะทุกคนถึงจะกินนะในช่างนี่ เป็นผู้ชายที่ <laughs> โอ้ย เรื่องสวนนี่ผลไม้นี่มีแต่คุณเองเก็บ แต่เธอน่ะชอบกินสตรอเบอรี่นะทุกคน เปิดวาบ เปิดวาบ ทำไม มันสวยแบบโอ้ย น่ากินมากเลยนะ เดี๋ยวก็ เอาไปฝากพ่อปู่แม่ย่าอีกนะคะคงจะหมดแล้วละป่านนี้ เอาให้ไปสองตะกร้า ตะกร้าแรกอ่าให้ชิม หมดพ่อปู่แม่ย่ามาหา บอกว่าหมดแล้วว่างั้นพ่อปู่ชอบกินมาก หันไปตรงนู้นหันไปตรงนี้เออ สุก สุกไล่กันทั้งต้นละ จากข้างล่างยังไม่สุกแดงแล้วตอนนี้ ทุกคนจ๋า แดงไปทั่วต้นจนมองไม่เห็นแล้วเพราะว่ามันสีเข้มมากเลยนะเข้ม เข้มดู เห็นไหมแต่ก่อนยังแดงๆเดี๋ยวนี้มันเข้มเลยทุกคนเข้มเหมือนเม็ดมะขาม นี่พวงนี้โอ้โห พวงนี้ทุกคน เหนื่อย เมื่อยแล้ว เมื่อยแท้ กินแก้เมื่อย อืม หวานกรอบ อร่อย มาเก็บมุมนี้ เปลี่ยนมุมไปไปมามา ดูมุมนี้ทุกคนจ้ะ อลังการ ฟวบ นี่ ตรงนี้มันจะเป็นช่อดอกมันนะ ของปีหน้านะคะเรา บางปีคุณหนึ่งก็หักเอาเป็นกิ่งนะ <laughs> มัน จะได้เร็ว เอามานั่งเด็ดข้างล่าง <laughs> เมื่อย นี่ เก็บทีละลูกแบบอย่างน่ารัก อย่างน่ารักพูดเนี่ย ฟวบ เปิดวาบ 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 โอ้ย สีเข้มน่ากิน เก็บไปกินไป บ้านเราเอง นอนเก็บก็ได้ นั่งเก็บก็ได้ <laughs> ฝนตกมาเก็บไม่ได้ <laughs> มันสิเปียก โอ้ยทุกคนมาเก็บช่วยหน่อยค่ะ มาเร็ว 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 เพลินไหม ชมคลิปเก็บเชอร์รี่เพลินไหมคะ โอ้ยนี่ลูกนี้เน่าเห็นไหม มันก็จะมีเน่าอยู่ แต่มันยังไม่ลามนะ ถ้าฝนมาเนี่ย โอ้ ลาม ช่วงนี้แหละเก็บอย่างเมามัน ดูทุกคนดูกิ่งนี้ ว้าว ว้าย นู่นข้างบน นู่น เต็มกะละมัง ลงมาจากข้างบน โอ้ยขอกินแก้เมื่อยหน่อยเด้อ แค่ข้างล่าง วันนี้มันอึมครึมเหมือนฝนจะตกเลยนะทุกคนจ๋า คุณหญิงก็เลยรีบเก็บเพราะว่าถ้ามันฝนตกแล้วไอ้ที่สุกๆเนี่ยมันจะแตกนะคะ มันแตก นี่โอ้ยลูกสวยมากเลยค่ะทุกคน อืม อืม หวานอร่อยมาก อืม <laughs> พ่นเมล็ดขออภัยที <laughs> ดูมันเข้มดูสีเข้ม อืม มันหวาน อืม อร่อย สองลูกนี้สวยเข้ม เก็บเข้าปาก <laughs> ตอนนี้คือช่วงเวลา พักเบรก ขอกินก่อนนะคะ เต็มหนึ่งตะกร้าแล้ว เดี๋ยวค่อยเก็บอีก ขอกินก่อน อืม อืม เดี๋ยวก็จะได้เก็บ ลูกพลัม ลูกแพร <laughs> อืม มาเก็บด้วยกันค่ะ เก็บ เก็บเท่าที่เก็บไหว <laughs> ข้างบนยังไม่เก็บเลยนะทุกคน ข้างบน ข้างบนนู้นน่ะ ว้าย ทำไมมันลูกสวยอย่างนี้ดู ชวบ เข้มหวานอร่อย พันธุ์ขนอเปิด พันธุ์หวานกรอบ มันจะกรุบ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 นะ สมชื่อมันเลยค่ะทุกคน เดี๋ยว โอ้ย ข้างล่างเต็มเลยทุกคนจ้ะ เปิดไปไหนก็เจอ โอ้ อันนี้มันยังแดงไม่เข้มเท่านี้ มันยังแดงแดง เดี๋ยวจะปล่อยไว้ก่อน เก็บอันเข้มๆก่อนตรงนู้นน่ะ เข้มๆ ผลใหญ่ๆ อยู่ตรงนี้ ตรงนี้ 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 โอ้ย นี่ นี่ทุกคนจ๋า สามใบเถา <laughs> น่ากินไหม ข้างล่างนี่ลูกใหญ่ใหญ่ น่ากินมากเลยนะท่านดู อื้อหือ นกยังอิ่มอ่ะทุกคน นก นกมันไม่มากินเลยเนี่ย สีเข้มทุกคนดู โอ้ย ผลใหญ่อร่อยมาก ข้างล่างเต็มเลย ลงมาข้างล่างแล้วนะ เผื่อไว้ให้พ่อปู่นะคะ แต่ว่าเก็บไปให้ดีกว่านะคะ พ่อปู่มาแล้วแต่ว่า คุณเองบอกพ่อไม่ต้องเก็บให้เหนื่อย เดี๋ยวเก็บให้ ไปเลยค่ะทุกคน เอาใส่ตะกร้าก่อน อึ๊บ สามผลใหญ่ๆ แดงเข้ม โอ้โห ลูกใหญ่มากทุกคนจ๋ามันน่ากิน น่ากินเนี่ย เสียดายนะข้างบนเก็บ จะปีนไปก็เดี๋ยวบอกนายช่าง ให้มาช่วย จะเอ จะเอ นางไม้ นางไม้ใต้ต้น บักเซอรี่ ใต้ต้นตะขบ ทุกคน โอ้ เหนื่อย ว้ายมาเก็บช่วยหน่อยจ้า ทุกคนดู ดึง ดึงพรวด ดึงพรวด โอ้ย โอ้ยเข้ม สะใจ โอ้โห แดงเข้มน่ากิน โอ้ย ถ้านั่นนะส่งไป ขายเมืองไทยโลละร้อย ไม่เอากำไรเอาแต่ค่าเครื่องบิน <laughs> ค่าเครื่องค่าขนส่ง <laughs> ค่าขนส่งเอาไปให้คนไทยได้กินเนาะ โอ้ย กว่าคุณเองจะเก็บได้เต็มทุกคนจ้า กี่ชั่วโมงแล้วเนี่ย โอ้ย มันลูกสวยน่ากินน่ากิน แดงเข้ม อืมรับไปเลยจ้า ยื่นทะลุจอ ส่งบลูทูธหากัน บลูทูธบลูทูธ อืม น่ากินเนาะทุกคนจ้า แดงเข้มเลยจ้า ข้างล่างนี่เข้มหมดละ ทำไมมันแดง ขนาดนี้ แดงน่ากินขนาดนี้โอ้ยโอ้ยชนต้นไอ้นี่ <laughs> ชนต้นใน Red Currant โอ้ยทุกคนเนาะโอ้ยน่ากินมาก <laughs> อยากส่งไปเมืองไทยโอ้ยพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวให้แม่มากิน อยากให้ครอบครัวมา คิดถึงทุกคนเลย ให้ทุกคนได้กินเลยทุกคนจ๋า แล้วค่ะทุกคน ไปเราไปนั่งกัน ดึงเอาพวงนี้ก่อน เอาพวงนี้ไปด้วย โอ้โห ดึงพรวดดึงพรวด ดึงพรวดดึงพรวดเลย สีสวย เข้ม น่ากิน สวยไหม เต็มเลยค่ะทุกคนเต็มแล้วไปไหนมาเมื่อกี้ <laughs> แม่อยู่บนต้นเชอรี่ อะ ไม่อยากเข้ากล้องโอ้ยหันตูดเลยหัน เหมือนฝนจะตกนี่แหละทุกคนดีดีนะเก็บได้เต็มตะกร้าแล้วดูค่ะ เดี๋ยวจะไปบ้านพ่อปู่แม่ย่าก่อนนะคะแวะเอาไป แบ่งให้พ่อปู่แม่ย่าด้วยเนาะดู เต็มเลยโอ้ยเละเข้ามาค่ะนี่อูพวงนี้เอาไว้ มันยังไม่สุกมากเท่าไหร่เอาไว้ก่อนเก็บที่แบบมันเข้มๆแบบว่ามันสุก ก็ปีนไปข้างบนก็ ยังไม่หมดเลยข้างบนเต็มเลยทุกคนอันนี้คงเป็นส่วนหนึ่ง เก็บชั่วโมงกว่าแน่ๆทุกคน <laughs> ได้เต็มนี่ มาเก็บด้วยกันค่ะเดี๋ยวไปบ้านพ่อปู่แม่ย่านะคะทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ายังไงก็ขอบคุณที่มาติดตามรับชมกดไลค์ให้กับ T Ning in Germany นะคะเจอกันใหม่พ้อกันใหม่ด้วยจ้ะ เมื่อยไหล ไปแล้ว